สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พาเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อพี่น้องค่ะ ดอนตาปูเฮานี่ล่ะ มันสิมีบ่ ซองมึงซะก่อนเด้อ มันสิออกบ่ แต่ว่าเห็นอยู่อันนี้ค่ะ น้อย อันหน่อน้อยๆ หนึ่งดอก ไม้ไร่เด้อพี่น้อง หาหน่อไม้ไร่นี่ นี่ค่ะ น่ะ นี่ไม้ไร่ อยู่เฮือนละลากกะเซ็งพี่น้องค่ะ หาแนวเฮ็ดแนวทำ อยู่ซื่อๆ ก็บ่มีประโยชน์ชีวิตคนเฮา อันนี้อยู่แคมทางเด้อ หาเลาะแคมทางพี่น้องค่ะ ไปค่ะ นี่พี่น้อง แหนงมัน เทิง อะไรโอ้ย พี่น้องค่ะ ได้สองอันแล้ว นี่พี่น้องค่ะ แหนงมันเฮาก็เอาเด้อ ต้มจ้ำแจ่ว เห็นแล้วหน่อมันได้บัดนี้ เห็นหน่อมันได้บัดนี้ เห็นหน่อมันได้พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> นี่ไงคะ เป็นจะใด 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 หาเสาะ หาเสาะ มันก็มีฮอยคนหาอยู่เด้อพี่น้อง เสาะเบิ่งนี่แหละ ไป ไปบัดนี้ เห็นนี่ก็พี่น้องอันหนึ่ง หาหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่คะเนี่ย เรียบร้อย เนี่ยพี่น้อง ตั้งกล้องมาเด้อ เดี๋ยวมันจะให้เบิ่งหน่อไม้อะ หน่อไม้ซะก่อนเด้อ สิส่องให้เบิ่ง นี่พี่น้อง นี่หน่อไม้เห็นบ่คะนี่ นี่มันเคลียร์ไว้แล้วให้พี่น้องเบิ่ง มันสิสับเด้อบาดนี้ นี่ค่ะ หน่อไม้ไร่ นี่ค่ะ มีชาเขียวมานำเลย ชาเขียวไอ้เผ็ด ชื่นใจพี่น้อง ยาวไปเลย นี่ค่ะ ข้างในนะ เกาะหัวเกาะหางอยู่ เอ้ย กำลังพอดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นแล้วอีกอันหนึ่งพี่น้องคะ กำลังโผล่เลย <laughs> ก็สิบอกพี่น้องให้เด้อ พี่น้องฮู้บ่มันเป็นหยัง มันพาตะกร้าคว่ำ <laughs> ถ้ามีกล้องจับเบิ่งเป็นตาอยากหัวพี่น้องเอ้ย ซื้อเอาก็ได้เด้อพี่น้อง แต่เฮาอยากหา พี่น้องขอมาก็เลยทำตามเพิ่น ถ้าซื้อเอาก็บ่ลำบากแบบนี้ดอกพี่น้อง FC เพิ่นขอมาเฮาก็ต้องจัดให้เนาะค่ะ <laughs> เห็นนี่แล้วอันหนึ่งพี่น้องค่ะ เอา เห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกแม่นี่ มีอยู่ดอกเดียว นี่ค่ะ ไม้ไร่ ได้หลายเติบแล้วได้พี่น้องเอ้ย เออ แมงมันก็เอาด้วยพี่น้อง ออกมาสูดอากาศข้างนอกพี่น้องค่ะ อยู่ข้างในผู้เดียวก็ย่านผี <laughs> เสียวดากเสียวก้นอยู่ <laughs> ย่านจ๊ะเอพะนะ <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง เข้ามาข้างในจึงเห็น นี่ค่ะ ใส่ตะกร้า ดู โคนเลย หมดแล้ว ลี้อยู่ปานใดก็บ่พ้นตาสาวมนดอกพี่น้อง <laughs> เอาตะกร้าใส่ พี่น้อยก็เอาเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย คายพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องคะ เมื่อย บ่าวเพชรมาลัดเอา โอ้ย บ่าวเพชรมาลัดเอา ย่านพี่น้อง พูดย่างตลอดรอบๆ เพิ่นเริ่มมาลัดเอาอยู่นี่พี่น้องคะ ได้หลายเติบได้แกงกับพ่อแกง เมื่อยเมื่อยเมื่อย เอ้า อันนั้นหลังคาเรือนไข่พี่น้องคะ สีแดงๆ เนี่ยหลังคาเรือนไข่ <laughs> เอ้ย ออกมาโผล่ออกมาจากป่าพี่น้องค่ะ เห็นละป่ามัน เอ้า อันนั้นหลังคาเรือนน้องมะนาวนี่หว่า นี่นะ สีแดงจังปังนี่พี่น้อง ไปสิเข้าไปเบิ่งกอนี่พี่น้อง บัดนี้สิพาเข้าไปเบิ่งเด้อ โทรให้บ่าวเพชรมาหับแล้วพี่น้องคะ จะไหนแล้วก็มา เขามาเบิ่งกอนี่พี่น้อง กอข้างเฮือนเด้นี่ มีบ่ เห็นอยู่ในน้อยๆ นี่นะ ไปพี่น้องสิพากันย่างไปหาแถวดอน ดอนตะปูตะปีสิมีบ่พี่น้อง แล้วก็เห็ดปวกซะดอก โทรให้บ่าวเพชรมาหับ ให้เรามาถือกล้องให้ตะข้าว <laughs> ย่านผีเนาะ อ้าย ย่านผี เขาไปในดอนตะปู ของเฮาแนมบ่เห็นเนาะ ย่านไปก่อนนะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวบ่าวเพชรเราก็มาหับเพิ่น หลายเติบแล้วเด้อ หน่อไม้ก็ได้พี่น้องค่ะ เอาพี่น้องคะ มาฮอดแล้ว
ใส่เทให้เบิ่งดู นั่นลูกข่อยก็ให้ เอาเทบึ้มเลย ลาพี่น้องลาน้องเลยวันนี้แม่ โอ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แป๊บเดียวเพิ่นตื่นพอดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่เด้ นี่เด้ ได้ส่ำนี่ล่ะ